ฝนตกรินเนาะ มันก็เป็นมืดๆจักหน่อย มืดๆครึ้มๆ ฝนตกสองมื้อเลยพี่น้อง ปีนี้มันยังหกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ยังยากอยู่เนาะจ้ะ ถ้าล้อมรั้วเบิดนี่มันก็สิแปลนอยู่เพราะว่าข้อยสิเป็นคนทำความสะอาดนะ เพราะว่าเลาไปเฮ็ดงานข้อยอยู่บ้านซื่อซื่อ ข้อยก็ต้องนี่ล่ะถางได้อยู่เดะล่ะพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็เฮ็ดแปลนญ้อนข้อยเดะนี่ เห็นบ่เลาะนี่ แปลนมา ก็อ้อมไป หม้องนี้ก็บ่แม่นแดนมันดอก มันหั้นแบบ มันคาอั่นต้นไม้ตายนะ มันอ้อมไปบ่ได้ก็เลยตัดช่องมาหม้องนี้โลด ก็สิขยับขยายออกไปอีกอยู่ดอกพี่น้องนั่น นั่นหม้องเส้นนั่น มันอันนั้น กันหมานะบ่แม่นหยังเดะ อันที่จริงแบบปล่อยโล่งงามงามไปนี่ก็สิได้เดะ แต่ว่ากันหมาย้านหมาหนี หมามันหนีแท้ล่ะพี่น้อง เพราะว่า หมาบ่เคยออกบ้านน่ะนะ พอ พอออกบ้านแบบ บ่มีอิหยังอั่น อั่นควบคุมมันจั่งซี้มันสิไปเตลิดเลยนะพี่น้อง ที่เขาหมาเสียหมาเสียดีดีนั่นล่ะมันหลุด คอมันไปโลดเดะ อากาศก็เปลี่ยนเนาะพี่น้องมันหนาว ดูบ่เท่านั้นล่ะขนใบไม้บัดนี้ข้อย กวาดใบไม้แล้วพ่อใหญ่ว่าใบไม้หลายเด้บัดนี้ ต้นไม้มันหลายเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องได้กวาดแล้วทีนี้ พุ่นน่ะ ยามกลางเว็นมันก็รู้สึกอันนี้จักหน่อยอยู่เด้พี่น้อง บ่ทันได้เก็บขยะอยู่พุ่นน่ะกวาดไอ้ เผาอันพวกอันเศษอาหารขยะเปียกขยะหยังหั้นนะ แต่ว่าพวกเป็นขวดเป็นหยังนั่นเดี๋ยวเราก็เก็บใส่ถุงแล้วก็ รถเขามารับหั้นนะพี่น้อง อืม ทำอะไร หึ ทำอะไรอะลูก เดินดูสิ ยามกลางเว็นมันก็สิมีแต่เสียงสัตว์จั่งซี้แหละพี่น้องก็สิอั่น อยู่ตามประสากับหมาล่ะพี่น้อง อืม ย่างอ้อมมา จะไปหาขุดอิหยังเด้อลูกเด้อ แม่พาเข้าบ้านนะหนู อย่าไปจกหูเด้ มันหาขุดตัวหูแต่บักนั้น บักขี้ดื้อน้อยนั่น อย่าไปขุดหูเด้อลูกเด้อ อืม บ่มีแดดแล้ว ต้นไม้หลาย ถึงว่ามันบ่ครึ้มมันก็แดด แดดมันบ่ถึงเด้พี่น้อง ต้นไม้มันหลายเนาะ คนบ่ดูซ้ำเด้พ่อใหญ่นี่พี่น้อง ถ้าแม่นข้อยนั่นบ่เป็นผู้ชาย ตั้งแต่นี้ข้อยก็ไปหาตัด ตัดต้นไม้พี่น้อง มีแต่ฝีมือข้อยเด้พุ่นน่ะในป่าพุ่นน่ะ ใช้เคียงไฟฟ้าตัดจวดตัดจวดโลด แต่ว่าต้นมันใหญ่หลายเราก็ย้านมันล้มทับเราหั้นนะ สิจ้างคนก็อั่นบ่มีเงินหลายปานนั้นพี่น้อง มันแพง อืมบ่แม่นว่าบ้านเฮาเออเหมาเด้อหม้องหันอันสองพันหรือพันหนึ่งอิหยังสิมันบ่แม่นติล่ะ แต่ต้นเดียวเห็นอันช่องใดนอสาวอันหนึ่งเพิ่นจ้างคนตัดต้นไม้ห้าพันเหรียญแหมพี่น้องห้าพันดอลลาร์แหมเออต้นบ่ใหญ่ปานใดเด้ก็ก็ใหญ่เติบก็บ่ใหญ่ปานใดหั้นนะตัดออกจากเรือนซื่อๆนั่นเว้ยห้าพันเหรียญมันมาจักบาทล่ะพี่น้องแสนกว่าเกือบสองแสนเออเป็นตาหน่ายแต่เฮ้อแพงคักเนาะแต่ปานนั้นเฮาก็บ่ตัดล่ะสิไปหาเช่ารถสันพญานี่ไปไปเช่ารถแบบว่าอั่นเป็นรถกระเช้าหั้นนะเฮาก็สิตัดกิ่งทยอยทยอย แขนขาแขนขามันแล้วก็ค่อยตัดลงตัดลงเอาหั้นนะพี่น้องบัดนี้ลำต้นมันเฮาก็ค่อยจ้างมันก็ค่อยสิน้อยลงแหน่หั้นนะเพิ่นว่าเด้ว่ามันบ่ไกลบ้านไปจ้างคนมาตัดเอาบัดนี้คนอยากได้อันฟืนก็บ่อึดบ่อยากนะพี่น้องเดี๋ยวก็บอกเขาให้เพิ่นแล้วธุระโอ้แต่มันธุระหลายบ่อยากเว้าโลดพี่น้องเพิ่นก็ทั้งเฮ็ดงานเนาะพี่น้องก็จักสิจมว่าจั่งใดก็เลียนหน้าเลียนหลังเพิ่นบ่จักเอกสารเมียบ่จักโน่นนี่นั่นโอ้โหมันว่าเรื่องง่ายนะพี่น้องย้ายบ้านนี่มันก็โอ้ยยากซ่าอยู่หลายอย่างเดี๋ยวเอกสารผัวเอกสารเมียโน่นนี่นั่นเดี๋ยวประกงประกันโน่นโอ้ยวุ่นวายคือหยังเนี่ยไหนจะบ้านเก่าอีกบัดพี่น้องบ้านเก่าบ้านในประกาศขายอยู่เด้อพี่น้องสองเดือนแล้วอืมคอยต้องจ่ายบ้านสองหม่องเลยพี่น้องหม่องละเกือบสไอ้หม่องนี่สองพันกว่าเนาะสองพันดอลลาร์กว่าบัดนี้อีหม่องเก่านี่มันพันกว่าพันห้าพันหกนี่ล่ะอืมเอาเบิ่งดูหนักคักบ่พี่น้องอืมเพราะฉะนั้นต้องฟ้าวเพราะว่ามันเคลียร์บ่ได้บ่มันบ่อยากฟ้าวเด้พี่น้องอืมของเล่าหลายขยะเล่าหลายอืมอืมวุ่นวายอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาก็หายหายป่วยเนาะหายวังเมื่อวานนี่ล่ะมื้อนี้ละดีขึ้นแล้วเนี่ยป่วยทั้งสองคนวะนี่